สวัสดีครับ ก็จากคราวที่แล้วนะครับ แนะนำไปแล้วว่าในกล่อง SJ4000 มีอะไรอยู่บ้าง วันนี้จะลองมาแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ใช้ ยากง่ายยังไงลองดูนะครับ อันนี้ตัวกล้องนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็น เลนส์แล้วก็ ปุ่มสารพัดประโยชน์ก็คือ ปุ่มนี้จะใช้เปิดปิดแล้วก็เป็นปุ่มโหมด พลิกมาด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีปุ่มโอเคหนึ่งอัน แล้วก็มีไฟสีส้มหนึ่งดวง ด้านขวามือก็จะมี ปุ่มเลื่อนขึ้นลงสำหรับใช้ร่วมกับเมนู แล้วก็ใช้พวก เวลา playback เพิ่ม speed ใช้ซูมใช้อะไรใช้ปุ่มนี้นะครับ มีรูเล็กๆตรงนี้ก็คือ ลำโพงนะครับ ด้านหลังจะมีจอ ก็มีไฟอยู่ข้างหลังสองดวงสีแดงกับสีน้ำเงิน ด้านซ้ายมือก็จะเป็น ช่องเสียบต่างๆนะครับ เป็น micro เอส ดี ช่อง ยู เอส บี แล้วก็ mini เอช ดี เอ็ม ไอ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นช่องแบตเตอรี่ เดี๋ยวผมแกะแบตเตอรี่ให้ดูก่อน มันจะไม่มีสปริงดันนะครับ อันนี้จะเป็น ง้างอย่างเดียว ง้างออกมาก็จะได้ฝาหลุดออกมาหนึ่งอัน แบตเตอรี่อยู่ข้างใน สามจุดเจ็ด โวลต์ ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะครับ เก้าร้อย มิลลิแอมป์ ตัวนี้ใช้เวลาชาร์จเต็มๆอยู่ประมาณ น่าจะเกิน สาม ชั่วโมง อลองเปิดกันดูนะครับ กดปุ่มเปิดตรงนี้ มีไฟสีฟ้าขึ้น ไฟสีส้มขึ้นด้านบน ก็จะมี Welcome ขึ้นที่จอนะครับ ในนี้ก็จะมี ในจอก็จะมีแสดงสถานะต่างๆ มีวันที่ มี รูปโหมดนะครับ โหมดการถ่าย มีแบตเตอรี่ มี รูปแสดงการใช้ไมค์นะครับ วันที่นาฬิกา ความละเอียดในการถ่าย ตัวนี้มันจะเน้นถ่าย วิดีโอ เพราะฉะนั้น กดเปิดปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นโหมดวิดีโอ ก่อน เวลาปิด เวลากดเนี่ย กดทีเดียวนะครับ มันจะเปิดเลย เวลาปิดให้กดค้าง นะครับ มันก็จะขึ้น goodbye แล้วมันก็จะปิดไป นะครับ ทีนี้ ตอนได้มาใหม่ๆเนี่ยแบตเตอรี่มันจะไม่มีไฟ ได้มาก็ต้องชาร์จก่อน เพราะว่ามันจะใช้ได้ไม่นาน ก็ สายชาร์จในชุดนะครับ เป็นสาย ยู เอส บี ก็คล้ายๆของพวกโทรศัพท์ ก็เสียบไฟแล้วก็ เสียบเข้าไปได้เลย เสียบปุ๊บจะมีไฟติดขึ้นทุกดวงนะครับ สีส้ม สีน้ำเงิน สีแดง ด้านหลังก็จะเป็น รูปแบตเตอรี่วิ่งวิ่ง นี่คือชาร์จ นะครับ ตัวนี้เวลาชาร์จ เปิดใช้งานได้ด้วยนะครับ ลองกดเปิดดู จริงๆแค่ตอนเสียบไฟเนี่ยมัน on แล้วนะครับ ที่มีเสียงดังขึ้นมา พอกดเปิดปุ๊บมันก็ ขึ้นจอมาเลย ตรงนี้ก็จะแสดง status ว่าเป็นกำลังชาร์จเป็นรูปปลั๊กไฟกระพริบกระพริบ ทีนี้นะครับ ลองมาดูกันเบื้องต้นก่อนว่า ผมจะ ชาร์จไปด้วย แล้วกันนะครับ อืม เริ่มต้นจากเปิดปุ๊บมันจะเป็นโหมดวิดีโอ เวลาถ่ายวิดีโอก็กดปุ่มโอเคด้านบน หนึ่งที เวลาจะหยุดก็กดอีกหนึ่งทีนะครับ กดปุ๊บ มันก็จะขึ้น ไฟแดงกระพริบในจอนะครับ นี่คือบันทึกละ record ละ มันสามารถตั้งเวลาได้นะครับว่า ถ้าเราไม่ไปยุ่งอะไรกับมัน กี่นาที ให้ดับจอ เพื่อประหยัดไฟนะครับ จอข้างหลังก็จะดับไป แล้วก็ยังถ่ายต่อเนื่อง ผม stop ก่อน ตอนนี้ได้วิดีโอมาหนึ่งอัน ทีนี้ปุ่มด้านหน้านะครับ on off กด ทีแรกเปิด กดค้างไว้จะปิดนะครับ หน้าที่ต่อไปก็คือเป็นโหมด ตอนนี้เป็นโหมดของวิดีโอ กดอีกหนึ่งที ตอนนี้เป็นโหมดถ่ายภาพนิ่ง นะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปกล้องถ่ายรูปตรงนี้ มี ชดเชยแสงบวกลบให้ดู มี white balance auto แสดงให้เห็นมี anti shake มี auto ไอ เอส โอ มีอะไรบนจอนะครับ ก็เหมือนเดิมกดโอเคถ่าย อยากถ่ายอะไรกดไป นะครับ มีเสียงชัตเตอร์ด้วย นี่คือถ่ายรูปนะครับ มันจะบอกว่า เหลือให้ถ่ายได้อีกกี่รูปตรงมุมมุมขวาเออมุมซ้ายด้านล่างนะครับ เดี๋ยว ค่อยอธิบายต่อนะครับว่ามัน เป็นยังไง กดอีกทีหนึ่งนะครับ ปุ่มโหมด มันจะกลายเป็นโหมด View นะครับ กดโหมดปุ๊บ มันจะมาที่ View View ก็คือดูว่าเมื่อกี้เราถ่ายอะไรไปบ้าง นี่คือภาพนิ่ง ภาพที่ถ่ายไปเมื่อกี้ กดเลื่อนขึ้นนะครับ เป็นรูปย้อนไปอีก เมื่อกี้ถ่ายไปสองรูป กดขึ้นไปอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นวิดีโอที่ถ่ายไปเมื่อกี้ ถ้ากดโอเค มันก็จะ play วิดีโอที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับ นี่คือวิดีโอที่ถ่ายไปเมื่อกี้ จะได้ยินเสียงผมเบาๆอยู่ในนั้นด้วย อย่างวิดีโอเนี่ยถ้าเรากด play นะครับ ถ้าเรากดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมันจะสามารถเดินหน้าเป็น สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ ได้ด้วย ถอยหลังได้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอที่ถ่ายไปก่อนหน้านี้ อันนี้คือติดหน้ารถนะครับ ถ้า play ไปก็จะเห็น สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ แปด เอ็กซ์ จบละ ถ้ากดโหมดอีกทีหนึ่งมันจะเข้าสู่หน้าเมนู กดโหมดอีกทีหนึ่งจะกลับไปโหมดวิดีโอ ก็โหมดมันก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับ วิดีโอไปหาภาพนิ่ง ไปหาวิวนะครับ โหมดดูรูปดูวิดีโอ กดอีกทีกลับไปที่เมนูนะครับ กดอีกทีก็กลับไปวิดีโอก็จะวนอยู่อย่างนี้ปุ่มโหมด เวลาปิดก็กดค้าง ปิดนะครับอ่ะทีนี้เรื่องเมนูเมนูเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้พอผมปิดปุ๊บมันจะเหลือไฟแดงอยู่ตรงนี้ดวงเดียว ข้างบนก็ไม่มีละ ตอนนี้คือ off แล้วก็ชาร์จอย่างเดียวนะครับเปลี่ยนลองเปลี่ยนดูบ้างนะครับ เมื่อกี้ถ่ายไปแล้ว ถ้าเราจะเอาเข้าคอมพิวเตอร์เราจะทำยังไง ก็ดึงสาย ยู เอส บี นะครับออกเอาสาย ยู เอส บี เสียบ เข้ากับคอมพิวเตอร์ เหมือนเดิมนะครับ ทุกครั้งที่เสียบเข้าเสียบออก มันจะเปิดเครื่องนะครับ เสียบ ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์ มันก็จะชาร์จเหมือนกัน ไฟขึ้นทุกดวงนะครับ ไฟขึ้นทุกดวง ทีนี้ในจอของกล้องมันจะถามว่าให้เราเลือกว่าจะทำเป็นอะไรนะครับ ยู เอส บี นะครับ อันบนคือ Mass Storage อันล่างคือ พี ซี Camera เลือกเป็น Mass Storage นะครับ แล้วก็กดโอเค ปั๊บ มันก็จะขึ้น pop up มา ก็ตอนนี้มันเจอเป็น drive drive หนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นมา ถามว่าจะให้เราทำอะไรกับมัน อืม open folder แล้วกัน เราก็ได้ Explorer มาอันหนึ่งนะครับ ในนั้นก็จะมีโฟลเดอร์นะครับ เหมือนเหมือนกับกล้องถ่ายรูปทั่วๆไปนะครับ มีโฟลเดอร์ชื่อ ดี ซี ไอ เอ็ม นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในนี้ก็จะแบ่งเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์ไว้ ง่ายๆก็คือในโฟลเดอร์นี้จะแบ่งเป็นตามวันเวลานะครับ อันสุดท้ายที่ถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีอยู่ สาม อัน ก็คือช่วงช่วงที่เราถ่ายเมื่อกี้มันจะเป็นโฟลเดอร์ตามตามช่วงเวลา ก็จะมีรูปนะครับ รูปแรกก็คือรูปนี้ ก็คือถ่ายที่หน้าจอ รูปที่สองนะครับ นี่คือรูป ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นวิดีโอ dot movie นะครับ dot move นะครับ ก็จะเอาไปตัดต่อ จะเอาไป copy จากตรงนี้ได้เลย ง่ายนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน dot move ก็ play ได้เลย play นะครับ อันนี้จะเห็นว่าภาพกระตุกกระตุกนี่คอมช้านะครับ ไม่ได้ไม่ได้กระตุกมาจากภาพนะกระตุกที่คอมคอม play ไม่ได้มันช้า ก็สำหรับท่านที่คิดว่าถ่ายรูปมันยากมันลำบากก็คือทั้งหมดที่ที่ให้ดูเมื่อกี้ก็คือเป็น auto ก็แค่ซื้อมาเสียบชาร์จจำโหมดให้ได้ว่ามีโหมดอะไรบ้าง แค่นี้ก็จับออกไปถ่ายได้แล้วนะครับ ใส่เคสกันน้ำก็มีปุ่มให้กดได้เหมือนกันครบเหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ